ข้าพเจ้าน้อมจิต เชื่อมต่อกับจักรวาลพลังแห่งแสงความรักและความเมตตา ขอพลังงานทั้งหมดในจักรวาล ที่เอื้อต่อการเติบโตอย่างแท้จริงของข้าพเจ้า โปรดเปิดทางให้ข้าพเจ้า ได้พบเจอผู้สนับสนุนที่บริสุทธิ์ใจ ผู้ที่เห็นแสงของข้าพเจ้าเข้าใจในเจตนารมณ์ และร่วมส่งเสริมกันอย่างจริงใจในเส้นทางแห่งจิตวิญญาณและภารกิจชีวิต ขอให้ข้าพเจ้าดึงดูดผู้คน ที่มีจิตใจสะอาดมีความตั้งใจดี ผู้พร้อมจะร่วมแบ่งปัน พัฒนา และเคารพในตัวตนของกันและกัน ไม่ใช่เพราะผลประโยชน์แต่เพราะศรัทธาในพลังของความจริง ขอให้พลังบุญและความดีงาม ที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมา เป็นแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดผู้คน ที่ประสานคลื่นพลังเดียวกัน และเป็นผู้ที่จักมอบทั้งแรงใจโอกาสคำพูดหรือทรัพยากร ที่พาข้าพเจ้าไปไกลยิ่งกว่าที่เคยฝันไว้ หากข้าพเจ้ายังมีสิ่งใดที่ปิดกั้นการรับพลังสนับสนุน ขอให้ข้าพเจ้ารู้เท่าทันและปลดปล่อยมันไปด้วยสติและความรัก ขอให้หัวใจของข้าพเจ้าเปิดกว้าง พร้อมรับการสนับสนุนอย่างมีคุณภาพ พร้อมมอบคุณค่าคืนสู่โลกนี้อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะไม่เดินลำพัง พร้อมแล้วที่จะเชื่อมั่น และให้เกียรติตัวเองมากพอ ที่จะต้อนรับผู้คนที่ดีงามเข้ามาในชีวิต สาธุ สาธุ สาธุ